สวย 5 4 3 2 1เกิดเกิดเกิด
สี่ หนึ่ง เกิด
เกิดเกิด
บวก700ทำไมมันบวก700เลยวะ
มึงใส่ไม้800 ด้วย
เอ้ากูใส่ไม้800เนี่ย
แต่วินสวยนะเนี่ย
เอา
และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และทุกคนก็จะได้เงินทดลองจำนวน 10,000 ดอลลาร์ เอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลย และที่สำคัญก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องเรียนฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง25 รอบ ที่จะสอนมือใหม่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงเทรดเป็นเทรดเก่ง อ่ะวันนี้เอาเทคนิคในการเทรดเองไปใช้แล้วกันนะ
ตอนนี้เรามี394 บาท
อยากได้เท่าไหร่
คิดว่าประมาณ3,000 ถึง 4,000แต่ว่าต้องเติมเงินเข้าพอร์ตประมาณเท่าไหร่
ใส่ไป 3,000 ไปเที่ยวกี่วันนะ 4 วัน
คืน
3 คืนต้องการวันละพันเทรดมาละ400ความเสี่ยงต่ำห้ามโดน loss คือทำไงก็ได้ไม่มี loss เอาสองเครื่องมือแล้วกันนะ สอนตั้งค่าก่อน อันดับแรกก็เปิดคู่เงินมาก่อน OTC เอา EU อ่ะวิธีการกดมาที่แท่งเทียนแล้วกดมาที่ candle นะ แท่งเทียนแล้วตั้ง time frame เป็น 1 นาที time frame 1 นาที หมายถึง 1 แท่งเทียนทำงาน 1 นาที แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไม่เข้าใจ binary ก็คือกดขึ้น ก็คือกราฟต้องวิ่งเหนือเส้น เส้นชัยคือเส้นสีแดง กดซื้อลง กราฟต้องวิ่งใต้เส้น เส้นชัยก็คือเส้นสีแดงเหมือนกัน ก็คือตลาดนี้ตั้งเวลาปิดอย่างเดียว แล้วก็พอเรียนรู้เรื่องนี้เสร็จแล้วก็มาดูวิธีการตั้งค่ากัน เอา indicator ก่อน เลือกมาที่ Keltner Keltner Channel KEL KEL ใช้ค่าเริ่มต้นเลย ได้ Keltner เสร็จแล้วก็เปิดมาที่ Parabolic SAR
0.12
Yes ตอนนี้ได้ 2 เครื่องมือแล้ว แบบเข้าใจง่ายที่สุดและไวที่สุดนะ Keltner คือเส้นแบ่งค่าเฉลี่ย วิ่งใต้เส้นหาจังหวะกดลงอย่างเดียวเท่านั้น วิ่งเหนือเส้นหาจังหวะกดขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น ก็คือมันมี 2 ฝั่งแบบ 1 กับมีขาบนกับขาล่าง 2 ฝั่งนี้นะ อันนี้คือ Keltner แล้วมาดู Mesa Mesa จะทำการดันกราฟไปทางตรงข้ามเสมอ Mesa ขึ้นข้างบนกราฟวิ่งลงข้างล่าง Mesa วิ่งข้างล่างกราฟเด้งขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะหาจังหวะกดซื้อลง Mesa ต้องวิ่งข้างบนแบบนี้ และวิ่งใต้เส้น Keltner ถึงจะหาจังหวะกดซื้อลงคู่เงิน EU คู่นี้ แล้วก็มาอีกอันนึงคือ Elder
ค่าเริ่มต้น
Yes ใช้ค่าเริ่มต้นเลย เอา 3 เครื่องมือไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยหา short ต่อนะอ๋อแล้วก็ copy เครื่องมือเลย พอเราเปิดมา 1 คู่เงินแล้วใช่ป่ะ เนี่ยเราใช้ 3 เครื่องมือนี้เสร็จแล้วเราหาคู่เงินเลย เอาคู่เงิน EG เอาคู่เงินหลักๆ ที่เราเทรดกันตลาดธรรมดา GU GJ หลักสำคัญของตลาดนี้นะดอนจำไว้ว่าเมื่อเปิดเครื่องมือมาแล้วอ่ะเราต้อง test ตลาดให้เป็น อันนี้คืออย่างแรกเลยนะ เนี่ยเราเจอคู่เงินนี้แล้วนี่อันนี้คือ short กินเม็ดนะ เนี่ยพอ short กินเม็ดแล้ว อันนี้คือเข้า 1 เทคนิคแต่ไม่เข้า Elder เราจะหาจังหวะกดซื้อลงในไม้ test ก่อนอะไม้ test ก็คือไม้เล็กๆ เราจะหาจังหวะกดลงในไม้ test เพื่อให้รู้ว่าช่วงเวลาเนี้ย short กินเม็ดแบบเนี้ยมันใช้ได้ไหม เวลาที่กราฟวิ่งมากินเม็ดอะในแท่งถัดไปอะเม็ดซ่ามันจะขึ้นข้างบน พอเม็ดซ่าขึ้นข้างบนแล้วเราจะ follow ลงไปอีกหนึ่งแท่งแบบนี้ อันนี้คือ short กินเม็ด ถ้ามัน win สักไม่เกิน 2 ไม้อะเราออกได้ใน short กินเม็ด แต่ถ้าแบบไป win ไม้ 3 แบบเนี้ยคือเราอาจจะต้องเปลี่ยนใช้ Elder หรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนช่วงเวลา เพราะว่าช่วงนี้อาจจะใช้ไม่ได้ ไม่ก็ test จนกว่าจะใช้ได้ เดี๋ยวลองดูทบไม้ 2 นะ เพราะว่า short กินเม็ดเรา ถ้าไป win ไม้3อาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าแสดงว่าตลาดยังไม่ได้แกนสำคัญอะถ้าจะใช้เทคนิคอะไรก็แล้วแต่ test ก่อนให้เป็น test ไม้เล็กๆเสร็จแล้วค่อยไปออกไม้เต็มในไม้หลังเนี่ยถ้ายัง win ไม้2เงี้ยไปได้ออกได้และตั้งระบบให้ตัวเองด้วยว่าจะทบกี่ไม้2ไม้ก็คือ2ไม้3ไม้คือ3ไม้อย่าให้เกินนะน่าจะ win 20 วิเดี๋ยวออกไม้ได้นี่ short กินเม็ดนะพอเข้าใจอยู่ใช่ไหม short กินเม็ดอะกินเม็ดซ่าวิ่งใต้เส้นกดซื้อลงกินเม็ดซ่าในฝั่งขาบนแล้ววิ่งเหนือเส้นกดซื้อขึ้นและหลักสำคัญของ OTC นะจำไว้อย่างหนึ่งนะซื้อให้ดีกว่าราคาเปิดเพราะว่าโอกาสปิดเสมอมันเยอะ อ่ะลุยครับหาคู่เงินก่อน
ถ้า GJ แบบเนี้ย
GJ อ่ะใกล้อยู่แต่ต้องรอแต่ดูคู่อื่นรอแต่คือถ้าจะเก็บแบบนี้นะดอนเก็บรอบละ2ไม้พอถ้าเกิดว่าจะเอาความเสี่ยงต่ำแบบเราจะไม่โดน loss เลยคือเองเปิดคอมมารอบนึงใช่ป่ะเองเก็บ2ไม้นั่งยาวกว่านี้อาจจะโดนอ่ะอันนี้คือเข้าเทคนิค Elder แต่ว่ามันต้องวิ่งเหนือเส้นนะเดี๋ยวเราจะลอง test ดูว่า Elder ใช้ได้ไหมในช่วงนี้อันนี้คือ Elder นะพอแท่งขาว2แท่งแล้วให้เราหาจังหวะกดซื้อขึ้นตอนมันเป็นแท่งเขียวแบบนี้แสดงว่า Elder ใช้ได้แท่งขาวเพื่อรอแท่งเขียวเพื่อ confirm และกดในแท่งถัดไปแท่งขาว2แท่งรอและวิ่งเหนือเส้นถ้า win ไม่เกินไม้2อันนี้ออกได้เหมือนกัน
อืม
Elder แสดงว่า Elder ช่วงนี้ใช้ได้อันนี้คือใช้2เครื่องมือในการหาถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ใช้สัญญาณอ่ะก็ต้องเฝ้าจอให้เป็นแล้วก็ต้องรีบออกด้วยเองเช็คคู่อื่นรอว่าเข้า
อืม
short กินเม็ดไหมไม่มีกินเม็ดเลยฮะงั้นเปิดคู่อื่นมา test ให้เป็น หามา
นี่อันนี้ EG
EG อ่ะอันนี้ Elder น่าจะ win ไม้2ต้องรอวิ่งเหนือเส้นอ่ะใส่เงินรอนะ
กดซื้อขึ้นใช่ไหม
ใช่ Elder win ไม้2เล่นได้เทรดได้หมดทุกคู่อ่ะเดี๋ยวรอราคาเปิดมันออกไปก่อนเลยนะคือไม่ต้องรีบกดซื้ออ่ะคือเราจะเล่นราคาดีกว่าราคาเปิดกัน
อืม
โอ้ยอ่ะรอลงมาแดงนะ เล็งไว้ถ้าลงมาแดงกดซื้อขึ้นในช่วงเวลา20กว่าวิไม่ต้องเสียดายถ้าเกิดว่ามันไปเลยคือปล่อยมันรอได้เพราะว่าอย่างเงี้ยคือราคาค่อนข้างแย่นะเพราะว่าคือมันยังไม่ยืนเหนือเส้นขนาดนั้นอ่ะกดซื้อขึ้นไปมาครับไม้แรก
มาจ้าไม้แรก
รอให้ได้รอให้ได้มาไม้แรกมาช่ำๆ
มาเด้ มาเด้บวก700ทำไมมันบวก700เลยวะ
มึงใส่ไม้800อ่ะด้วย
เอ้ากูใส่ไม้800เนี่ย
แต่วินสวยนะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> เกิดเลยเนี่ย
เอากูใส่ไม้800นี่
เกิดเลยเนี่ย
เอาตอนแรกก็กด4นะเว้ยไม่ถ้าค่าใส่400ไม่ใช่เหรออ๋อ
เอ็งเบิ้ลตึกตึกเอ็งกดตึกตึกเอ็งกดไปโดนตึกตึกโอเค
เออเนี่ย เหี้ย
เกิด
เออเกิดเออ
โอเคถือว่าเป็นโบนัสไป
โบนัสเฉยเลยเหี้ยงงใช่
อีกไม้หนึ่งเลิกนะคือใช้ระยะเวลานั่งอยู่กับมันอะอย่างแรกเลยคือ test ก่อนว่าวันนี้จะใช้เทคนิคอะไรเรามี2เทคนิคแล้วใช่ไหม test ทั้ง short กินเม็ด test ทั้ง Elder ตอนนี้เราจะดู2 indicator เป็นหลักใช่ไหมมาแล้วก็ใช้เวลายังต่ำแบบไม่เกิน2ไม้นะอย่าให้เกินนั้นเดี๋ยววันนี้มานั่งเดี๋ยวรอบต่อไปเช็คก่อนจำได้หมดปะเนี่ยเดี๋ยวมาทวนคำตอบอีกทีนะรอดูนะเนี่ยอย่างนี้นะดอนถ้าแท่งเปิดอะไปไม่กินเม็ดแบบนี้ปล่อยไปมันจะหมายถึงมันกินแค่ไส้เราจะไม่เล่นแบบนั้นเนี่ยอันนี้คือช็อตน่าสนใจอะคือแท่งเปิดอะมันต้องกินแบบนี้เลยนะถึงต่อให้มันจะขึ้นไปเม็ดซ่าพอมันกินแค่ไส้มันจะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วมันจะเหมือนแบบแท่งหลอกเราอะเพราะฉะนั้นต้องเล็งดีๆเนี่ยอย่างเงี้ยแปะปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยบ้าถึงมันจะขึ้นแบบนี้ก็ช่างหัวมันคือเราจะเอาเนื้อเทียนเนื้อเทียนคือไอ้แท่งใหญ่ๆตุมๆแบบเนี้ยส่วนไส้เทียนคือเส้นบางๆเพราะฉะนั้นแยกกันและอันนี้ก็น่าสนใจคือต่อให้มันจะกินเม็ดซ่าใช่ปะแบบเนี้ยเราขึ้นมาข้างบนแบบเนี้ยแต่ว่ายังวิ่งเหนือเส้นเคลเนอร์อยู่เราก็ยังหาจังหวะกดลงไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่อ่ะเดี๋ยวเราหาจังหวะกดซื้อขึ้นกัน
อืม
ออกได้แต่รอราคาดีมากอะเพราะว่ามันมีแนวต้านอยู่แนวต้านแต่ออกได้รอราคาดีเท่านั้นรอมันเปิดไปก่อน
เปิดไปก่อนแล้วให้มันลงมาแดงถูกไหม
ลงมาแดง
ให้ดีกว่าราคาเปิด
yes รอลงมาแดงอีกเตรียมตัวไว้อีกหน่อยรอแดงอีกหน่อย
ถ้ามันไม่แดงปล่อยมันใช่ไหม
เจ๊อีกหน่อยต้องอีกหน่อย
เออ
ต้องอีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะไปก็ได้ โอ้โหราคาเปิดเลย <laughs> น้ำตาจะไหล
ไม่ได้
อ่ะเตรียมทบนะโอเคเยี่ยมอาจจะเขียวได้อยู่มั้งถ้าไม่เขียวทบเลยไม้2เป็นเงิน2เท่านะแนวต้านจริงด้วยเอาทบเลยไงก็วินไม่เกินไม้2ไป
เรา
ขึ้นไปลุก สวยขึ้นไหม
ขึ้นไป
แม่งไม่แนวไปแล้วไปแล้ว
ไปดิ
ไปแล้วไหววะ
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหวไหว OTC ชอบเป็นอย่างนี้แหละ OTC ชอบเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
สวย 5 4 3 2 1โอเคสองไม้นะตาม
ไปดิ 4 1
step ใช้แค่นี้พอโอเคแล้วก็เอาไปหาในช่วงไปเที่ยวนะอ่ะแล้วก็มากดถอนเลยเอาถอนกำไรออกให้หมดกำไรเท่าไหร่ในช่วงเมื่อกี้
1,400ป่ะวะเพราะว่าเราเติมไป 3,000
1,200 อ่ะ1,000ถอนมา1,000แล้วว่างเมื่อไหร่ก็มานั่งเช็คแต่ห้ามติดกราฟอย่างแรกเลยเอาแผนโดน loss ไปด้วยก็ได้คือถ้าโดน loss ใช่ป่ะพักเลยเปลี่ยนช่วงเวลาเลยไปหาเงินทำไม่ต้องต่อถ้าเกิดว่าเองไม่มีพอร์ตที่รองรับ loss ได้คือของเรามันมีพอร์ตที่รองรับ loss อยู่แล้วไงแล้วสอนชาวบ้านถอนด้วย
โอเคใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษตัวติดกันนะแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีของตัวเองใส่เบอร์แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่จะถอน โดยมีค่าถอน 2% ใช่ไหมหักจากค่าคอมมิชชั่น
ไม่ต้องไปเสียดายมัน
ไม่เสียดาย
คือมันจะเป็นเงินเราต่อเมื่อมันอยู่ในบัญชีเราจำไว้ถอนทุกครั้งถอนไปเลยโอเคแล้วก็ได้วิธีหาเงินไปแล้วนะก็อย่าร้อนตามมันเพราะว่าตลาดนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงด้วยแล้วก็ใช้ระบบอย่างครบถ้วนนะถ้าเกิดว่าวันนี้รู้แล้วว่ามันเสี่ยงเยอะเพราะฉะนั้นลดความเสี่ยงของมันด้วยการเรียนรู้ให้มันเยอะๆเราทำทั้งกลุ่มเรียนรู้แล้วก็พวกแจกสัญญาณฟรีไว้แล้วด้วยคือถ้าใครอยากตามเรื่องนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะลิงก์ใต้โปรไฟล์ใต้คำอธิบายนะแล้วก็น้องก็อยู่ในนั้นแล้วด้วยก็กำลังศึกษาเรื่อง
โอเค เทรด
เทรดแบบจริงจังแต่ว่าคือเข้าใจป่ะมึงไปเทรดคนเดียวมึงโดนถึงต่อให้มึงจะมีในเรื่องของ indicator กูยังไงอะแต่กูรู้อยู่แล้วว่ามึงจะต้องโดนเพราะ
จริงๆเทรดคนเดียวกดดันนะผมว่า
ใช่คือพอแล้วเวลาเทรดแบบเป็น community อ่ะมันดีกว่าเยอะอย่างน้อยมันมีคนหยุดอ่ะค่าเฉลี่ยของเวลาคนเทรดกับเราอ่ะเขามันมีโอกาสได้เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามึงกล้ากดนี่พอมันเข้าเงื่อนไขแล้วกล้าลุยมันแบบมันเป็นไปได้
ช่วยลุ้น สรุปเทคนิคอีกรอบนะจากตามความเข้าใจนะคือถ้าสมมุติว่ากราฟอะลงมากินเม็ดแล้ววิ่งใต้เส้นให้เราเตรียมกดซื้อลงแต่ว่าเราต้องซื้อในราคาที่ดีกว่าราคาเปิด
เฉพาะ OTC
ใช่แล้วคือก็ตรงกันข้ามกันถ้าสมมุติว่าเม็ดมันขึ้นไปด้านบนแล้วกราฟอะวิ่งเหนือเส้น trailer กินเม็ดแล้วก็รอให้กราฟลงมาแดงก่อนรอให้กราฟไปในทางตรงกันข้ามกว่าราคาเปิดก่อนแล้วถึงค่อยกดซื้อขึ้นเพราะว่าเราจะได้ราคาที่มันดีกว่า ส่วน Elder นี้ไม่ได้ใช้
อันนี้ยังไม่ได้ใช้แต่ว่า Elder ก็ win ดีนะถ้าเรา
ใช่
test อะจริงๆแล้วมันคือเทคนิคที่เล่นกับเทรนไหลเหมือนกันคือเทรนไหลหมายถึงแบบเวลาแดงแดงต้องการให้มันแดงอีกอะคือช่วงนี้คือเป็นเทรนไหลแบบชัดเจนไงแต่ถ้าไปเจอช่วงแบบเป็นเทรนกลับตัวเยอะอะบางทีอาจจะโดน
ใช่
loss ด้วยเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำว่าให้ test ให้เป็นก่อน test ตลาดก่อน test ให้มันชัวร์เลยนะจำไว้ว่าคือ test แล้วทบไม่เกิน2ไม้ไปได้แต่ถ้าทบเกิน3ไม้หาจังหวะหา เทคนิคอื่นเนี่ยอย่างเนี้ยเอลเดอร์ก็ win เห็นปะประมาณนี้แล้วก็ใครอยากได้เรื่องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะลิงก์ใต้โปรไฟล์
มีสัญญาณให้ใช้ด้วยนะเพียงแค่เติมเงิน 1,500 บาท
แต่ว่าแนะนำว่าเข้าไปเรียนในไลฟ์ไวกว่า
ทักถามแอดมินก่อนนะเวลาแบบจะขอสัญญาณนะเวลาจะเปิดบัญชีเองอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าทักหาแอดมินก่อนเพราะว่าเขาจะได้แนะนำถูกว่าเราต้องทำยังไงไม่งั้นเราเติมเงินเข้าฟรีหรือว่าแบบเปิดบัญชีฟรีอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบไม่ทำตามคำแนะนำของเขานะ
โอเค
ทำก่อน
แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย